skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
ครับ ปีเราเจอตัวเดิม แต่ตัวที่เรา
First blood.
ตัวที่เราเอ่ออีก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 ตัวหนึ่งที่เราเล่น
Double kill.
ไอ้มันเฉยได้เว้ย เราเจอที่เดิมหรือเปล่า ฝั่งงู
Look at me go. I'm not the old me no more.
ฝั่งงูที่เดิม ไม่แต่ว่าไอ้ตัวที่มัน มันแยกร่างอะ อยู่นะ ไอ้ตัวที่จุดแต่งงานสีขาวอะ ไม่ชอบตัวนั้นเลยอะ คนไหน อืม <laughs> อุ้ยเพื่อนอู้อ้าว อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
อืม
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
ใจเย็นๆเนาะเราไม่เราเราเราจะขนาดไหนวะบี ต้องบีอะแปลก มันดาวตรงแล้ว
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
Look at me go.
อืม
I'm not the old me no more.
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
ขนลุกค่ะ
แล้วพี่จะด่าหนูเพื่ออะไรคะพี่โอเคค่ะหนูออกทีมแล้วค่ะไปละ
เราก็เอาจริงเลย
เก่งค่ะปากค่ะดอก เสือกควายไหลเหี้ยปัญญาอ่อนในควายอยู่ก็ด่าเป็นเหี้ยเหงาปากไอ้เหี้ยแม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ยเหี้ยอ้วนอีดอกเป็นเหี้ยอะไรควายปัญญาอ่อนเหี้ยตายเหี้ยปาก
First blood. เยี่ยมเลย
เจ็บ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 
Triple kill. ขอบคุณนะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
อยู่ๆก็รั่วเลยตกใจนะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เป็นวัววัวตารางไงทีที่ แกรอด หินมา
คิวคูลดาวน์อยู่
First blood.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
เดาอายุเช่านั่นที่เลยเดียว อืม อืม อยากเล่นว่ะอยากเล่นว่ะ <laughs> ต่อไหม